ชีวิตดีเวอร์สามีเปย์ให้ล่าสุดเห็นแล้วอยากรู้ราคาเลย เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะเห็นคุณสามีสายเปย์ ตั้ม พิพันธ์ วิริยะเมตตากุล เพิ่งจะจัดหนักแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยการถอยรถปอร์เช่สีดำสุดหรูให้เป็นของขวัญ จนบรรดาแฟนคลับและเพื่อนสนิทต่างก็อุทานร้องว้าว แต่ทว่าล่าสุดบนอินสตาแกรมของบัวสโรชา อดีตนางเอกสาวก็มีโมเมนต์ให้ได้ตื่นตาตื่นใจกันอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวเปิดภาพถ่ายทะเบียนรถใหม่แกะกล่อง ที่คุณสามีเพิ่งจะลงทุนควักกระเป๋าเปย์ให้แบบเน้นๆ อย่าง สวย ห้าห้าห้า พร้อมกับแนบแคปชั่นข้อความกล่าวคำขอบคุณหวานซึ้งส่งตรง ตั้ม สามีสุดที่รักอีกด้วย ได้ชื่อแล้วค่ะ ไม่ใช่น้องดำแล้ว เปลี่ยนเป็นน้องสวยแทนค่ะ ขอบคุณ ไหว้ย่อ ซบอกคุณสามีสำหรับทะเบียนค่า ทอมบิริ จะขับมาแบบป้าๆ หน้าล้นๆ ไม่ได้ละ ต้องแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มตามชื่อเลย แฮชแท็กมันก็จะเขินๆหน่อย แฮชแท็กสวยและตลก ห้าห้าห้า ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีเพื่อนพ้องคนสนิททั้งในและนอกวงการ รวมถึงแฟนๆ เข้ามาสาดคอมเมนต์ร่วมความฟินกับของขวัญชิ้นใหม่กันอย่างคึกคักแล้ว หลายคนก็ยังอดไม่ได้เช่นกันว่า ราคาทะเบียนเลขสวยสมชื่อที่ ตั้ม จัดให้คุณภรรยานั้น สรุปราคาอยู่ที่กี่หลักเอ่ย สุดปังจริงๆจ้า